FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพันนา รายการที่จะทำให้คุณผู้ฟังได้สำรวจและทำความรู้จักผลผลิตทางการเกษตรชนิดต่างๆ จากการสัมภาษณ์ผู้ผลิตไทยโดยตรง วันนี้อยู่กับผมณัฐ ณัฐพงศ์ คุณผู้ฟังครับ ผลไม้ที่คนไทยมักนิยมนำมาทานสด ทานเล่นระหว่างมื้อ นอกจากมะม่วง แล้วยังมีฝรั่งอีกหนึ่งชนิดที่คนไทยนิยมรับประทาน ฝรั่งเป็นพืชยืนต้นขนาดกลาง ออกผลตลอดทั้งปี แต่จะมีมากในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงกันยายน นอกจากฝรั่งจะรับประทานสดได้แล้วนั้น ผลผลิตชนิดอื่นยังสามารถนำมาแปรรูปได้อีกหลายอย่างด้วยแต่คุณผู้ฟังรู้หรือไม่ครับว่าเกษตรกรเขามีวิธีการปลูกและเทคนิคพิเศษดูแลอย่างไรกันบ้างสำหรับครั้งนี้ครับเราได้รับเกียรติจากรองประธานกลุ่มฝรั่งหนองข้างคอกจังหวัดชลบุรีขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณนิดด้วยนะครับ ครับก่อนอื่นอยากให้พี่นิดนะครับช่วยแนะนำตัวเพิ่มเติมให้กับคุณผู้ฟังได้รู้จักหน่อยครับ
ผมกุลทนเชยสุนทรชื่อเล่นชื่อนิดเป็นประธานกลุ่มเกษตรตำบลหนองข้างคอกอยู่ก็เป็นรองประธานกลุ่มฝรั่งหนองข้างคอกแปลงใหญ่ครับ
อืมจุดเริ่มต้นในการมาปลูกฝรั่งเนี่ยครับพี่นิดช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าทำไมพี่นิดถึงมาสนใจในการปลูกฝรั่งได้ครับ
สมัยก่อนเริ่มต้นทีเดียวเนี่ยหมายเมื่อสักน่าจะสักสี่สิบปีสี่สิบกว่าปีที่แล้วสมัยก่อนผมปลูกชุดนั้นเป็นพวกฝรั่งเวียดนาม
อืม
ช่วงนั้นราคาสมัยก่อนจะราคาไม่ดีลงแค่สองสามบาท
ครับ
แล้วก็ลูกค้าเขาไม่นิยมละชอบรับประทานกันกินไม่อร่อยเพราะผลมันใหญ่ลูกนึงตกประมาณหนึ่งกิโล
อื
แล้วช่วงหลังมันมีฝรั่งตัวเนี้ยที่ที่หนองคอกที่มีชื่อเนี่ยเขานำมาปลูกกันแล้วผมก็เลยค่อยๆขยายพันธุ์ปลูกมาเรื่อยๆก็ทำมาประมาณสี่สิบกว่าปีแล้วก็ถือว่าฝรั่งตัวนี้จะดีกว่าฝรั่งทั้งหมดที่ปลูกปลูกกันทุกสายพันธุ์เพราะว่าพันธุ์เนี่ยมันจะปลูกแล้วมันจะดีมันออกลูกตลอดแล้วมันก็จะอยู่ได้นานต่อปลูกต่อครั้ง
ม ครับ อ๋อเป็นเป็นชื่อสายพันธุ์อะไรครับพี่นิด
ชื่อสายพันธุ์จริงๆของเขาชื่อจริงๆคือฝรั่ง พันธุ์เขาคือกลมสาลี่แต่คนข้างนอกเนี่ยบางคนเขาจะไม่ค่อยคุ้นชื่อตัวนี้เขาจะไม่รู้จักชื่อจริงเขาจะจะเรียกกันติดปากคือฝรั่งหนองข้างคอกเพราะว่าจริงๆแล้วเขาปลูกใน ตำบลหนองข้างคอกแล้วมันปลูกแล้วรสชาติมันจะดีกว่าที่อื่นทั้งหมดทั่วประเทศเลยทุกจังหวัด
อ๋อ
รสชาติเขาจะได้หวานกรอบได้มาตรฐานเลย
ครับก็คือเป็นฝรั่งของเขาเรียกว่าพื้นที่ของหนองข้างคอกนี้ที่แบบขึ้นมาเองเลย
ครับผม
อื
ไอตัวนี้จริงๆเนี่ยฝรั่งไอชื่อตัวเนี้ยกรมสาลี่เนี่ยสมัยก่อนเนี่ยดั้งเดิมสมัยตั้งห้าหกสิบปีที่แล้วเนี่ยมันเขาก็คนหนองตำบลหนองข้างคอกเนี่ยเขาไปเอามาจากที่จังหวัดไหนผมก็จำไม่ได้มันเป็นรุ่นพวกพวกพวกพ่อพ่อเขาตายกันไปหมดแล้วอ่ะ
ม ครับ
แล้วเขาก็เอามาปลูกแล้วก็ทิ้งสายพันธุ์ไว้พวกผมก็มาทำประสานต่อกันไปก็ถือว่ามันใช้ได้อ่ะก็ดีกว่าสายพันธุ์อื่นเพราะบางที่เขาจะปลูกกันพวกสมัยก่อนจะมีพวกเวียดนามไลเม็ดแป้นสีทองเย็นหนึ่งเย็นสองอะไรเงี้ยท้องตลาดเขาจะไม่ค่อยรับรสชาติจะไม่ดีสู้กลมสาลี่ตัวนี้ไม่ได้
อืม ครับผม
ครับ
พูดถึงวิธีการปลูกของที่สวนของพี่นิดเองนะครับมีการปลูกแบบไหนบ้างครับเป็นแบบยกล่องระยะห่างระหว่างต้นระหว่างแถวยังไงบ้างครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ของผมนี่มันอยู่ที่ของผมเนี่ยปลูกไม่ได้ยกล่องมันอยู่ที่ว่าแต่ละพื้นที่นะแต่ตำบลหนองข้อส่วนมากถ้าเขาปลูกกันเนี่ยบางที่เขาไปปลูกในท้องนาเนี่ยน้ำมันท่วมเขาต้องยกล่องเพื่อกันน้ำท่วม อ่าแต่ของผมไม่ไม่ยกล่องคือขุดปลูกเลย
อ๋อ
ครับ
ก็คือแบบขุดปลูกเลยแล้วการให้น้ำให้ปุ๋ยอะครับพี่นิด
ก็แต่ละสวนเนี่ยการดูแลถ้าจะเอาสวนผมเนี่ยผมจะ การให้น้ำนี่ก็จริงมันก็อยู่ที่ช่วงอากาศด้วยนะถ้าช่วงฝนตกไปฝนตกเราก็ไม่ให้แต่ถ้าว่าช่วงช่วงหน้าแล้งบางครั้งถ้าเรามีลูกเยอะห่อลูกเยอะต้นหนึ่งสองสามร้อยลูกเนี่ยบางครั้งก็งดทุกวันหรือว่าถ้าช่วงเมษามีมีนาเมษาอาจต้องรดเช้าเย็นถ้าเรารดน้ำไม่ถึงฝรั่งจะแกนจะแฟบอีกข้างหนึ่งพองอีกข้างหนึ่งจะแกนรสชาติจะไม่ได้แล้วลูกจะไม่โต
ครับ อืม
งั้นฝรั่งน้อยๆเนี่ยถ้าไม่เป็นหน้าฝนเนี่ยมาตรฐานเข้าวันเว้นวันได้ครับ
อ๋อ ครับผมแล้วเรื่องปุ๋ยอะครับพี่ต้องบำรุงเขาบ่อยขนาดไหนครับ
เรื่องปุ๋ยของผมนี่ผมจะไม่เน้นปุ๋ยเคมีนะครับพวกปุ๋ยเคมีผมจะไม่ใช้สมัยก่อนผมยังใช้อยู่แต่ช่วงหลังผมไม่ใช้เพราะว่าหนึ่งอัตราของมันคือช่วงหลังเนี่ยปีที่ผ่านมาปุ๋ยมันเคยกระสอบมันอยู่ที่ประมาณแปดเก้าร้อยตรงนี้มันขึ้นมาตกลูกหนึ่งสองพัน
โอ้ใช่ใช่
ต้น อ่ามันก็ทำให้ต้นทุนมันสูงแล้วเราจะมาขึ้นราคาฝรั่งของเราลูกค้าก็จะบ่นทำให้เราไปขายราคาแพงอีก ช่วงสี่ห้าปีหลังนี่ผมมาใช้เน้นใช้ปุ๋ยขี้ไก่แกบอย่างเดียวครับ
อืม อืมก็คือเน้น
ไม่ใช้เคมีเลยปุ๋ยเม็ดนี่ผมไม่ใช้เลย
ไม่ใช่เคมีเลย ครับ
แล้วเราใช้ปุ๋ยขี้ไก่แกบเนี่ยรสชาติก็ใช้ได้เหมือนกันก็กรอบหวานเหมือนกันดอกเดือกลูกออกตลอดเหมือนกันเพราะฝรั่งมันอยู่ที่สายพันธุ์มันด้วยถ้าสายพันธุ์ก็ดีเขาก็จะออกของเขาของออกลูกออกดอกตลอดแล้วเราใส่ขี้ไก่เนี่ยหน้าดินเราจะฟูหน้าดินเราจะไม่แข็งถ้าเราใส่แต่เคมีเนี่ยหน้าดินเราแข็งหมดแล้วส่วนมากที่สังเกตตัวสวนที่ใส่เคมีกันบ่อยๆอ่ะใส่ปุ๋ยเคมีอ่ะปลูกกันแค่สองปีสามปีตายหมดครับไม่มีเหลือ
อืม ครับผม <laughs> ใช่ใช่
อ่าของผมนี่ปลูกชุดเนี่ยอยู่สิบหกปีต้นยังสวยงามลูกยังตกเป็นกิโลไก่ที่ไก่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเม็ดเลย
โอ้ต้นต้นสูงสุดตอนนี้คืออายุสิบหกปีเลยนะครับ
ครับผมตอนนี้มีแปลงอยู่อยู่หนึ่งแปลงคือสิบหกปีมีอยู่สามร้อยกว่าต้น
ว้าว
แล้วลูกก็ผลลูกก็อยู่ประมาณแปดขีดโลนึงต่อลูกนะครับ
อืม
พอต้นมันสมบูรณ์พอเราไก่ที่ไก่หน้าดินมันฟูด้วยแล้วรากต้นไม้มันก็ออกรากฝรั่งมันออกมาใหม่มันก็สามารถเลี้ยงต้นได้ดีเพราะมันก็กินอาหารอาหารได้
ครับ
ไม่เหมือนเคมีอ่าเคมีเราไก่ไปง่ายกินมันแข็งปุ๊บรากมันไปไม่ค่อยได้และรากต้นไม้
ครับผม
งั้นสู้ไก่ที่ไก่ปุ๋ยอินทรีย์ดีกว่า
อื
ลดต้นทุนด้วยครับถูกกว่ากันเยอะ
ม ครับ
ครับ
การการตัดแต่งกิ่งเนี่ยครับพี่นิดมีผลในการทำให้แบบฝรั่งออกดอกแล้วก็ออกลูกไหมครับการตัดแต่งกิ่ง
แต่อันนี้คือปัจจัยสำคัญอยู่ปัจจัยหนึ่งเหมือนกัน
ครับ
ถ้าว่าอ่าถ้าเราปลูกเนี่ยน้อยๆก็สามสี่ปีเนี่ยมันสูงมันสูงเยอะนะเราก็ตัดทำสาวมันทันทีหนึ่งก็คือตัดเหลือแต่ตออยู่ระดับเอวแล้วให้มันแตกกะแตกมาเป็นทำสาวใหม่ก็แตกกิ่งแตกแขนงออกมาหลังจากตัดเนี่ยก็ประมาณสี่เดือนก็กินลูกได้เหมือนกัน
ครับ
ใช้เวลาไม่เยอะครับถ้าเราไปปลูกใหม่เนี่ยกว่าจะได้กินใช้เวลาเจ็ดแปดเดือนงั้นเราทำสาวพักต้นไปในตัวงั้นคือการทำสาวเราพักต้นไปแค่สองเดือน
อืม อ๋อ ครับ
เราก็ มันได้ทำให้ต้นฝรั่งมีอายุอยู่อยู่ได้อีกหลายปี
อืม
อ่าบางส่วนเขาไม่ตัดแต่งเขาไม่นี่กันเขาก็ห่อห่ออย่างเดียวห่อไม่มีการพักต้นน่ะนึกออกไหมต้นฝรั่งมันก็โทรมโทรมไปเรื่อยมันก็
<laughs> ครับ
พอถึงเวลาไม่ได้เวลามันก็ปีสองปีบางครั้งก็ตายหมดเพราะ
อืม
ต้นมันสู้ไม่ไหวเพราะฝรั่งพันธุ์นี้มันจะดกมันออกเยอะมากแล้วห่อกันตลอดมันไม่ได้พักต้นมันก็จะทำให้ต้นเนี่ยตายเร็ว
ครับผม อ๋อ
ถ้าเราสามารถแต่งทำสาวแล้วเราพักต้นมันมั่งสักสองเดือนปีเนี่ยก็ต้นมันก็สมบูรณ์ขึ้นมาอีก
ครับผมแล้วเคยประสบปัญหาในเรื่องของโรคหรือว่าแมลงรบกวนบ้างไหมครับพี่นิดในการปลูก
การปลูกฝรั่งไอ้โรคเนี่ยมันก็มีอยู่ตัวเดียวที่เขากลัวกันก็คือรากไอ้โรคเองเป็นไส้เดือนฝอยรากรากปมไส้เดือนฝอยเคยได้ยินไหม
ครับ เคยเคยได้ยินอยู่ครับพี่
อ่าเนี่ยสมัยถ้าย้อนไปสักยี่สิบสามยี่สิบปีที่แล้วเนี่ยโรคไส้เดือนฝอยไอ้รากปมเนี่ยฝรั่งทุกทุกที่แทบสูญพันธุ์มันตายหมดทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ครับก็มีเป็นบางสวนเนี่ยสวนผมไม่มีแต่ว่าเราก็มีวิธีการดูแลด้วยก็ทำให้ไม่ไม่เป็นรากปมถ้าเป็นรากปมเมื่อไหร่ก็เป็นทั้งสวนครับสวนคุณมีพันต้นก็เป็นหมดทั้งพันต้น
อืม
มันอยู่ที่การดูแลครับ
เนาะส่วนใหญ่ก็คือแบบถ้าเราแบบเอาใจใส่ในการดูแลก็คือ
ครับผมเราต้องดูแลถึงครับอ่าไม่ใช่ปลูกทิ้งๆแล้วอ่ามีลูกก็ห่อแล้วก็คอยตัดอย่างเดียวแม่ดูแลต้นเขามั่งดูมันก็อยู่ได้ไม่นานครับ
ครับ <laughs> ครับผมแล้วอย่างสวนของพี่นิดเองเคยเฉลี่ยไหมครับว่าปีหนึ่งเนี่ยครับในต้นหนึ่งเนี่ยสามารถเก็บผลผลิตเนี่ยได้ประมาณกี่กิโลกรัมครับพี่
เพราะต้นหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยนะหัวผมไม่ค่อยได้คำนวณเท่าไหร่นะเพราะว่าผมจะห่อปีเนี่ยผมจะพักต้นแค่ประมาณสองเดือน
อ๋อ
ต้นนึงเนี่ยเฉลี่ยผมจะบอกให้มันห่อต่อมันจะห่อไปเรื่อยๆอ่ะทุกเดือนอ่ะคุณไม่คิดเราเดือนนึงเนี่ยอาทิตย์หนึ่งผมก็ห่อทีห่อทีต้นนึงเนี่ยมันก็อยู่บนต้นเนี่ยเฉลี่ยอยู่ประมาณห้าสิบถึงแปดถึงร้อยลูกถ้าห่อเยอะๆเป็นบางชุดต่อครั้งเนี่ยต่อต้นเนี่ยก็อยู่ประมาณสามสี่ร้อยลูกต่อต้น
อ๋อ ครับ อ๋อ
ถ้าเราห่อเยอะขนาดนี้เราต้องเราต้องหยุดนะครับคือว่ารอผลนั้นที่แก่ตัดหมดแล้วค่อยห่อใหม่แต่ถ้าเราห่อทยอยห่อจริงอาทิตย์ละสามสิบยี่สิบไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะมันก็จะรวมอยู่บนต้นเราของเก่าให้ลูกลูกลูกเก่าที่ลูกแรกที่เราห่อไว้เนี่ยมันแก่เราก็ตัดไปไอ้ที่เราห่อที่หลังมันก็ทยอยไปเรื่อยๆเรื่อยมันจะมีลูกตัดไปตลอด
ครับผม อือฮึ
งั้นว่าจะมาถามว่าต้นหนึ่งเฉลี่ยต่อปีเนี่ยเท่าไหร่คำนวณยากครับ
<laughs> อื
อ่า
ม ครับผม
เพราะมันอยู่ที่อายุมันอยู่ที่ต้นด้วยว่าต้นคุณใหญ่ขนาดไหน
ครับ
นะต้นอายุปีสองปีสามปีห้าปีแล้วแต่มันมันไม่เหมือนกันครับมันคำนวณยาก
ครับ แล้วของพี่เองใช้กระดาษห่อแบบไหนครับพี่
ผมผมจะใช้กระดาษยัดในแล้วถุงพลาสติกอยู่นอกครับ
กระดาษยัดในถุงพลาสติกอยู่นอก
ครับผม
อืม ทำไมครับ
ถ้าแถวนครปฐมเขาจะเอาถุงพลาสติกอยู่ในเอากระดาษแม็กข้างนอก
ครับ
อ่าแต่ถ้าเราห่อแบบเนี้ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยผิวก็จะขาวจะสวยดีกว่าบางเดี๋ยวนี้บางบางส่วนเขาเขาไม่มีเวลาเพราะว่าหนังสือพิมพ์มันแพงอย่างนี้โลหนึ่งตกสามสิบห้าบาทผมใช้อย่างโลสามบาทสี่สิบไปถึงสามบาททุกวันนี้กันเนี่ยโลสามสิบห้าแล้ว
<laughs> แพงขึ้นมาเยอะเลยเนาะ
อ่า
แล้ว
เพราะว่าบางบางชุดเนี่ยบางคนเขาจะใช้ถุง
ครับผม
ยู วี อ่ะ คือคือถุงเปล่าๆถุงสีขุ่นๆเขาเรียกถุง
อ๋อ
ยู วี อ่ะ
ครับ
นะเอามาถึงก็สวมห่อกันเลยมันง่ายดีแต่ว่าผิวมันไม่สวยและรสชาติบางครั้งมันไม่มีกระดาษกรองแสงมันมีแต่เหือ
อืม ครับ
ฝรั่งเราความความหวานความอะไรจะสู้มีกระดาษข้างในไม่ได้
อ๋อ
เอาผิวเผลอสวยกว่ากัน
ผิวก็สวยกว่ากันด้วย คุณผู้ฟังครับ เรามาพักฟังสิ่งที่น่าสนใจกันก่อน แล้วมาพูดคุยกันต่อในช่วงต่อไปกับ FarmerSpace Podcast เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน
มามามาชนแก้วกันหน่อย เฮ้ย ไม่เจอกันซะนานเลยอะช่วงนี้เป็นไงบ้างวะ ธุรกิจพวกเองสองคนเนี่ย เออ ของข้าก็ช่วงนี้ลำบากหน่อยวะ แต่นี่ข้าเพิ่งได้ของดีมา นี่ไม่ธรรมดานะเว้ย เกตชัยโย เขาว่าช่วยโชคลาภขาขายดี เขาหากันให้ควักไปหมด ถ้าสนใจอะติดต่อข้าได้นะเว้ย แล้วเองล่ะ ได้ข่าวว่าช่วงนี้เองจัดการออเดอร์ผลไม้ให้ลูกค้าได้คล่องเลยนี่ เองมีของดีอะไรปะวะ ข้าก็ไม่มีของดีอะไรหรอก ข้าแค่มีตัวช่วยที่ดี ตัวช่วยอะไรวะ
ตัวช่วยอะไรวะ
ก็ตัวช่วยอย่างครอปเปอร์ที่ช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตรไงเดี๋ยว
เดี๋ยว
อย่าบอกนะว่านี่คือโฆษณาใช่ไหม ใช่แล้วนี่คือโฆษณา ต่อเลยแล้วกัน ครอปเปอร์ระบบที่ช่วยจัดหาผลผลิตทางการเกษตร ช่วยวางแผนการจัดซื้อ และยังสำรวจราคาผลผลิตจากเกษตรกรทั่วประเทศได้อย่างสะดวก มีประสิทธิภาพทำให้ธุรกิจราบรื่นโดยไม่ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ สนใจติดต่อให้ครอปเปอร์ช่วยจัดหาได้เลย โทร ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ ย้ำ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ อย่าลืมเรื่องจัดหาผลผลิตไว้ใจครอปเปอร์
ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ FarmerSpace Podcast ในช่วงครึ่งหลังนี้นะครับ พูดถึงเรื่องของการตลาดนะครับ ปัจจุบันราคาขายของที่สวนพี่นิดเองเนี่ย ราคาตกกิโลกรัมละกี่บาทครับสำหรับขายฝรั่ง
ของผมนี่ผมจะราคาผมนี่จะสูงกว่าสวนอื่นเขาผมส่งเขากันเนี่ยออกจากสวนอยู่ที่สี่สิบบาท
สี่สิบบาท
ครับผมเพราะว่าของผมผมจะเน้นคุณภาพแล้วเน้นความสวย
ครับ
แม่ค้าจะมามีประจำอยู่ประมาณเกือบยี่สิบเจ้าแต่ถ้าสวนอื่นที่เขาปลูกปลูกกันบางสวนเขาขายเองก็มีแล้วก็ส่งแม่ค้าคนกลางอีกทีอย่างนั้นเขาจะแม่ค้าคนกลางเขาจะตีไม่ได้ราคาครับอยู่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบแปดบาทเองมั้ง
อืม ครับ
แต่ผมก็รับซื้อเหมือนกันผมก็รับซื้อพวกกลุ่มสมาชิกที่สวนที่รสชาติผิวสวยใช้ได้ผมก็เอามาซื้อมาแล้วแล้วผมก็ส่งออกไปที
อืม
ครับ
ครับผม
เฮ้ยนี่มันเป็นศูนย์รวมด้วยก็คือรับซื้อของสมาชิกที่ที่ใครก็การมาส่งผมผมก็จะส่งขายให้
อ๋อ แล้วในมุมมองของพี่เองอ่ะ พี่คิดว่าอนาคตของตลาดฝรั่งจะเป็นยังไงบ้างครับในบ้านเรา
ถ้าไงไงไงกระปวนหรือว่าทั้ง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 ประเทศไทย
เอาทั้งในมุมมองของตำบลพี่แล้วก็ทั้งประเทศด้วยครับ
เพราะหลังเนี่ยผมว่าในอนาคตเนี่ยมันยังอยู่ได้อีกนานนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะจะขัดผลเนี่ยจะทานดิบหรือว่าทานแปรรูปนะเพราะว่าฝรั่งเนี่ยคนทั้งนี้ส่วนมากเขาจะนิยมทานจากอันดับแรกของเขาคือวิตามินซีมันเยอะกว่าผลไม้ทุกชนิด
ครับ
นะว่าหรอครับแล้วการปลูกเนี่ยมันก็น้อยมันจะเป็นช่วงจังหวะถ้าช่วงจังหวะมันถ้าเป็นออกมาเยอะๆมันก็บางบางที่เนี่ยมันก็อยากขายมาราคาถูกแต่ว่าผลกระทบเนี่ยทางทางนี้ทางหนองข้างคอกจะไม่ไม่ไม่ค่อยมีผลกระทบดูพวกกิมจูแถวนครปฐมแถวสมุทรสาครแถวนู้นก็ปลูกกันเนาะมาตลาดไทยกินเยอะๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยผมบอกไปเจอหน้าเงาะหน้าทุเรียนเนี่ยเขาออกจากสวนเนี่ยลงต้นทุนสองสามบาทอย่างเงี้ยส่งพ่อค้าคนกลาง
อืม
เขายังอยู่ได้เลย
ครับ
อ่าแต่ถ้าเป็นฝรั่งหนองคอกต้นทุนส่งเขาต่ำกว่ายี่สิบห้าบาทอยู่ไม่ได้ครับแต่ว่านี่ว่าฝรั่งหนองคอกมันมีชื่อยังไงมันก็ขายชื่อของมันในตัวด้วยแล้วรสชาติมันดีด้วย
ครับ
ความต้องการของตลาดยังสูงแต่ฝรั่งหนองคอกไม่มีออกไปขายข้ามจังหวัดนะครับ
อืม ครับ
ถ้ามีงั้นคือของปลอมหมดผมกล้ารับประกัน
<laughs>
เพราะที่ขายขายกันมันจะกินไปติดกันที่จังหวัดนู้นจังหวัดนี้ฝรั่งหนองคอกนั่นคือปลอมครับเขาเขาเขาใช้ชื่อของหนองคอกไปอ้าง ถ้าไม่ขายถ้าไม่เอาชื่อหนองคอกไปอ้างเขาจะขายยาก
อืม ครับผมแล้วครับ
เพราะฝรั่งพวกนี้มันแปรรูปได้หลายตัวด้วยไปไปทำไอ้ฝรั่งอบแห้งน่ะนั่นก็ได้ราคาดีเหมือนกันแต่ตัวนี้เขาจะทำกันเมื่อช่วงคือเงาะทุเรียนเยอะๆคนไทยเป็นอย่างนี้ประจำง่ายๆคือง่ายเงาะง่ายทุเรียนฝรั่งไม่กิน แต่ลดราคายังไงก็ไม่กินกินกินทุเรียนก่อนเป็นเดือนสองเดือนแล้วค่อยกลับมากินฝรั่งเพราะฝรั่งมันมีทั้งปีมีทุกเดือนมีทุกวัน
<laughs> ครับ อ่า ใช่ใช่
อ่า
<laughs>
งั้นในช่วงเนี้ยเขาจะเอาเอามาแปรรูปกันแปรรูปทำฝรั่งหยีฝรั่งกวนแล้วแต่แต่ว่าบางส่วนเขาอยากทำน้ำฝรั่งแล้วแต่แก่สวนเขาแล้วแต่เขาจะทำกัน
อืม
ครับ
ครับผม
แต่ฝรั่งหนองพอกไม่มีไม่มีคือว่าไม่มีหรือคือว่าไม่พอส่งเอาง่ายๆยังไงก็ไม่เคยพอส่งเพราะของผมเนี่ยเฉลี่ยบางครั้งเนี่ยวันหนึ่งผมส่งวันละตันยังไม่พอส่ง
ครับ โอ้
ครับ
เอ๊ะอย่างนี้ถ้ามีคนสนใจอยากจะลองปลูกดูบ้างครับพี่แต่ว่าเขาไม่ได้อยู่แบบในพื้นที่ของหนองหนองข้างคอกไงครับแต่ว่าอยู่จังหวัดอื่นเนี่ยสามารถปลูกสายพันธุ์นี้ได้ไหมครับ
ปลูกปลูกได้เหมือนกันหมดทุกที่ครับเพราะว่าผมเนี่ยผมก็ขายกิ่งพันธุ์ไปทั่วไปทั่วทุกจังแทบทุกจังหวัดกันนะครับเพราะผมจะทำลูกด้วยและจะส่วนมากจะเน้นทำกิ่งพันธุ์ขายโดยตรงเพราะว่าที่สวนเนี่ยจะเป็นกิ่งพันธุ์ของตัวนี้ของแท้เลยเพราะผมทำมาประมาณสี่สิบกว่าปีเนี่ยคือไม่มีไม่มีพันธุ์สายพันธุ์อื่นมาปนหลอกขายให้ลูกค้างั้นผมจะขายคนนี้ขายกิ่งได้ดี
ครับ อืมแล้วในอนาคตพี่จะขยายธุรกิจนี้ต่อไปในในทิศทางไหนบ้างครับ
ก็ช่วงนี้ก็คงไม่คงไม่ไม่ขยายนะครับเพราะว่าไม่ไหวแล้วคนเดียว ทำคนเดียวพันกว่าต้นนะครับคุณ
<laughs> โอ้
ไม่มีเวลาหยุดนะครับผมต้องตื่นตั้งตีสองยันกว่าจะเสร็จงานนะทุ่มสองทุ่ม
โอ้โห
ครับพอกินตีสองให้ตื่นมาต้องรดน้ำด้วยตัดฝรั่งไปด้วยเพื่อเช้าสว่างแม่พ่อค้าแม่ค้าต้องมารับของไปขายแล้ว
ครับ
เพราะมันงานมันหลายหน้าครับมันทำสืวนไม่ใช่ถึงเวลาตัดแล้วก็จบมันต้องรดน้ำตัดหญ้าทำอะไรหลายอย่างครับ
อ ม ครับผมครับและสุดท้ายนะครับอยากให้พี่นิดนะครับฝากช่องทางการติดต่อของที่สวนนะครับว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็สามารถติดตามได้ตามช่องทางไหนบ้างครับผม
ครับสวนผมนะครับถ้าคุณจะติดตามทางเพจก็มีชื่อคือฝรั่งหนองข้างคอกศูนย์เรียนรู้เกษตรพอเพียงแล้วก็มีเพจสวนฝรั่งหนองข้างคอกแล้วก็มีเพจอีกตัวคือชื่อตามชื่อเลยครับคุณทนเชยสุนทรเบอร์โทรศัพท์ผมศูนย์หกหนึ่งสามแปดสองสี่เก้าเจ็ดสี่ครับ
ครับผมครับคุณผู้ฟังวันนี้นะครับพวกเราก็ได้รับฟังสาระความรู้และเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการเพาะปลูกฝรั่งหนองข้างคอกนะครับการดูแลระหว่างปลูกจนกระทั่งเก็บเกี่ยวและส่งขายกับผู้บริโภคหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับครั้งนี้ครับขอบคุณพี่นิดครับจากรองประธานกลุ่มฝรั่งหนองกลางคอกจังหวัดชลบุรีมากนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
คุณผู้ฟังคนไหนสนใจหรืออยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นผ่านช่องทางที่คุณผู้ฟังกำลังรับชมอยู่ได้เลยนะครับ หรือหากใครสนใจหาซื้อผลผลิตทางการเกษตร จากฟาร์มเกษตรกร ก็สามารถติดต่อเราได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ แล้วพบกันใหม่กับ FarmerSpace Podcast ใน อี พี ถัดไปเร็วๆนี้ เพราะเกษตรกรรมเป็นเรื่องใกล้ตัวทุกคน สวัสดีครับ